วันนี้เราจะมาเล่นวิกิพีเดีย Speedrun กันนะครับ โดยเกมนี้เนี่ยมันก็คือเราตั้งเป้าหมายของเราไว้ก่อนเป็นจุดหมายของเราว่าเราเริ่มจากตรงไหนไปสุดที่ตรงไหนนะครับ เวลาเล่นเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าวิกิพีเดียให้เราคลิกไปเรื่อยๆจนกว่าจะไปถึง article นั้นนะครับ ไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันดีกว่า อันนี้ผมเลือกสุ่มเป็นอะไรที่รู้จักดีกว่า เพราะว่าถ้าอะไรที่ไม่รู้จักเดี๋ยวไม่รู้จะไปยังไงนะ อันนี้ประเทศบรูไนนะ ไปจบที่อะไรดี เอาเป็นนี่แล้วกันมังกี้ดีลูฟี่ คิดอะไรไม่ออกละนะครับ มันก็จะเป็นหน้าอันนี้นะ ให้เรากดไปเรื่อยๆบรูไน บรูไนต่อไปก็เป็นประเทศใช่ไหมเอเชีย Southeast Asia แล้วเราไป ผมนึกภาพออกละ Southeast Asia แล้วเราไปเอเชีย เสร็จแล้วเราไปประเทศญี่ปุ่น เราหาตรงไหนได้บ้าง เราต้องไปเอเชียตะวันออกEast Asia โอเค ญี่ปุ่น Japanese ประวัติประเทศญี่ปุ่น เราหาแบบมังงะอะไรได้ไหม นี่เป็นประวัติเนาะ Japan แล้วกันกลับไปที่ <laughs> Japan กลับไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ Art and Architecture 8 Art นี่ไง Art Media มังงะอ่ะมังงะ นี่ Best Selling มังงะ มีมังงะอยู่ One Piece One Piece เน็ตผมกากมากเลยว่ะ One Piece Monkey D. Luffy 94 วินาทีก็ถือว่าได้อยู่นะ ไป แต่จริงๆมันเป็นเกี่ยวกับประเทศแหละ มันฟึบฟึบฟึบไปมันง่ายนะครับ 阿拉สก้า มาดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะ จากเลข 700 ไป阿拉สก้านะครับ มา 700เราต้องหาอะไรเกี่ยวกับประเทศ มันเป็นดินแดนอีกแล้วเนี่ย ไอน์สไตน์ ไปที่ไอน์สไตน์ได้ไหมแล้วเราก็ไปที่ อันนี้เป็นไม่ใช่ไอน์สไตน์ อันนี้นะ รัสเซีย รัสเซียเหรอ แล้วก็ไปอเมริกา มีอเมริกาไหม French เราไปฝรั่งเศสก่อน แคนาดา แคนาดาอยู่ติดกับอเมริกา หรือแบบจริงๆเราหาตรงนี้ได้เลยนะ มันอยู่ตรง geography เพราะว่าแคนาดาเนี่ยติด阿拉สกานะครับ 阿拉สกา มันจะเสียเวลาไหมเนี่ย ผมไปอเมริกาดีกว่าไหมเฮ้ย มันไม่มีบอกอะว่าติด阿拉สกา ไปที่โดนัลด์ทรัมป์แล้วกัน โอ๊ย เน็ต แล้วก็USA United States อยู่ไหนวะเนี่ย ทำไมมันพอหาอะไรแบบนี้มันหายากจัง นิวเจอร์ซีย์อะ เป็นรัฐ จะได้ไปได้ เราต้องไปนิวเจอร์ซีย์เป็นรัฐนะ State อ่ะ State แล้วก็ไป阿拉สกา โอเค ถือว่านานไปหน่อยนะ ผมว่าจากเลข 700 ไป阿拉สกาใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะ 2 นาที ก็คลิปนี้จบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ มันไม่ค่อยมีอะไรมาก ผมมาเล่นหาอะไรเล่นเล่นๆเฉยๆ เอาคลิปลงนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ